ชื่อเรื่อง รักแท้ในเงาจันทร์ ในเมืองเล็กๆที่อบอุ่นและเงียบสงบเอเลนานักเขียนสาวผู้มีหัวใจอ่อนโยนย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อหาความสงบในการสร้างสรรค์งานเขียนใหม่ของเธอเอเลนาเลือกบ้านเก่าที่มีเสน่ห์ริมทะเลสาบซึ่งล้อมรอบไปด้วยดอกไม้หลากสีและธรรมชาติที่งดงาม ทุกเช้าเอเลนาจะออกไปเดินเล่นริมทะเลสาบเพื่อหาแรงบันดาลใจแต่เธอไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับแอนดรูหนุ่มนักวาดภาพผู้มีบุคลิกเงียบขรึมแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นแอนดรูย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้หลังจากผ่านความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนรักในอุบัติเหตุ เมื่อเอเลนาและแอนดรูเริ่มรู้จักกันพวกเขาพบว่าทั้งคู่มีความสนใจที่คล้ายกันทั้งการเขียนและการวาดภาพพวกเขาเริ่มใช้เวลาร่วมกันบ่อยขึ้นทั้งการเดินเล่นในสวนการวาดภาพริมทะเลสาบและการเล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆเอเลนาพบว่าแอนดรูเป็นคนที่มีความอ่อนไหวและอ่อนโยนแม้จะมีความเจ็บปวดในอดีตแต่เขาก็ยังคงมีหัวใจที่พร้อมจะรักอีกครั้งในขณะที่แอนดรูก็เริ่มเปิดใจให้เอเลนาเขาพบว่าเธอเป็นแรงบันดาลใจใหม่ในการวาดภาพและเป็นคนที่สามารถทำให้เขายิ้มได้อีกครั้ง ความรักของพวกเขาเติบโตขึ้นอย่างดามเมื่อเวลาผ่านไปเอเลนาและแอนดรูตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันพวกเขาแต่งงานและสร้างครอบครัวที่อบอุ่นในเมืองเล็กๆนี้และพวกเขายังคงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สะท้อนถึงความรักและความสุขที่พวกเขามีให้กันและกัน